สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เอลิซาเบธนะคะ โตโต้คาร์สาขาเนติบัณฑิตนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาเจอกับสาวสวยอีกท่านหนึ่งมาพร้อมครอบครัวนะคะ ซึ่งมาไกลมากมาจากใต้เลยนะคะ มาถามความรู้สึกของท่านเลยว่า มาที่โตโต้คาร์มาครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นยังไงยังอะไรยังไงบ้าง เพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะรบกวน
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ
คุณเจี๊ยบนะคะ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบโทษทีนะคะ พี่เจี๊ยบมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
มาจากนครศรีธรรมราช อ้าว มาที่โตโต้คาร์มาครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็รู้รู้จากโตโต้คาร์มาจากสื่อไหนคะ
อ่าจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ
จาก Facebook ซึ่งเป็นแฟนเพจของเฟซเอ่อ Facebook ของโตโต้คาร์ซึ่งตอนนี้เขามีก็มี ไลน์ แอดแล้วมี ไลน์ แล้วก็มีเอ่อศูนย์รถมือสองโตโต้คาร์ก็มีทั้งหมดมีหลายช่องทาง มี TikTok มี YouTube ด้วยนะคะ ทีนี้มาครั้งแรกแล้ววันนี้ตัดสินใจซื้อรถอะไรคะ
อ่าอาติสค่ะ
Toyota Altis นะคะ Toyota Altis เป็นรถขายดีอันดับหนึ่งในตลาดเลยตอนนี้ <laughs> นะคะ นี่คุยไม่เก่งเท่าไหร่เลยนะคะ
คุยไม่เก่ง
เจอกันครั้งแรก มาครั้งแรกตัดสินใจซื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซื้อเลย แล้วก็เห็นรถแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
ลองขับแล้วนะ
ค่ะ
ลองขับแล้ว แล้วก็ถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ มาโตโตค่ะมาครั้งแรก จะมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ไหมคะ
คิดว่าค่ะ
คิดว่าน่าจะมีใช่ไหมคะ น่าจะมีโอกาสครั้งที่สองที่สามค่ะ แล้วก็ถามนิดนึงค่ะ เห็นมานั่งอยู่ตั้งนาน ดูว่าโตโต้คาร์เป็นต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้างคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาคำติชมลูกค้าเนี่ยมาปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้น มีอะไรที่จะฝากทางทีมงานไหมคะ
เอ่อคือดีอยู่แล้วนะคะ การบริการอะไรก็ดีมากๆเลยอะค่ะ
โอ้
ก็อยากให้เพื่อนๆมามาที่นี่อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาที่นี่นะคะ มาที่โตโต้คาร์นะคะ พี่เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกประมาเซลล์ก็รู้สึกประมาแล้วถามนิดนึงค่ะ เซลล์ท่านไหนดูแลอยู่คะ
เอ่อพี่แอน
ชื่อ อลิซาเบธ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาบอกจำชื่อไม่ได้ชื่อฝรั่งเกินไปใช่ไหม อลิซาเบธนะคะพี่นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้มาตัดสินใจมาซื้อรถแล้วก็มารับรถเลยเลยทีเดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่านนะคะ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันเดียวผ่านแล้วจะรับรถเลย เดี๋ยวเราไปแล้ว จะถามความประทับใจในการบริการของเซลล์นะคะว่าพี่เจี๊ยบจะกดไลค์หรือไม่กดไลค์ก็ได้พี่อลิซาเบธจะนับหนึ่งถึงสามนะคะ แล้วจะกดไลค์ไม่กดไลค์ถ้าไม่กดไลค์ก็นั่งนิ่งๆสวยๆได้เลยนะคะ <laughs> โอเค
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่อลิซาเบธจะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่เจี๊ยบจะให้คะแนน นิยม ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมานับหนึ่งถึงสามกันนะคะ มานั่งลุ้นกันติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่อ่ะนับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะโอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
ไหลเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่เจี๊ยบนะคะ ในนามตัวแทนของโตโต้คาร์ขอให้พี่เจี๊ยบมีสุขภาพแข็งแรง และเดินทางกลับบ้านนครศรีธรรมราช แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้ หน้าที่การงานตอนนี้เป็นถึงระดับหัวหน้าให้เป็นเลเวลขึ้นมาอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ยังไงขอให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวหวังว่าคงได้มาเป็นโตโต้คาร์
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวโตโต้คาร์ครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ